สวัสดี ทางสีทางพี่เลย อย่าบอกนะสีเขียวอะ ท่านอย่าบอกนะท่านทำสีเขียวมาอีกแล้ว น้องนุ่นพาเรามาเจอลิเกอีกหลายท่านที่มีความสามารถ ผมจะพูดกับทุกคนเลยนะทุกคน ศิลปินที่มีความสามารถเนี่ยมันมีทั่วไปเลยนะมันมีทั่วมันมีเยอะนะมันมีเยอะจริงๆ แต่ผมบอกได้ว่าวันนี้ มันเป็นดวงชะตามั้ง มันเป็นโชคของพวกผมละกันที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ชีวิตผมก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะจริงๆนะ ถ้าจะบอกว่าตัวผมเอง เป็นลิเกสวัสดีครับ ผมก็ เป็นลิเกฟรีแลนซ์ทั่วๆไปอะที่ใครหาก็ไป ขอบคุณหนึ่งแดงครับไปเป็นสองแดง แต่เผอิญว่าคุณสมัยกับคุณลุงฟ้าเนี่ยเขา หาผมมาเล่นก่อนหน้าน้องนุ่นมาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยมันเหมือนดวงมากกว่า อยากให้กำลังใจทุกคนที่คิดดีทำดีขอบคุณครับ มันเป็นดวงมากกว่า นะครับจนได้เรามามันเหมือนโลกมันเหวี่ยงให้มาเจอกันนะแล้วก็บุคลากรทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันก็เหมือนโลกมันเหวี่ยงให้เรามาเจอกัน นะครับ บุคลากรนะตอนนี้ผมกล้าพูดได้ว่าทุกคนต่างมีความสามารถกันทุกๆคนแหละนะครับอยู่ที่ว่าหัวหน้าเนี่ยเขาจะหยิบไอ้ตรงนี้ขึ้นมาใช้หยิบตรงนี้ขึ้นมาใช้ ขอบคุณครับคุณนุ่มนิ่มชอบเล่นบทพ่อ <laughs> ขอบคุณครับดวงสมพงษ์กันก็คงประมาณนั้น ก็คงประมาณนั้นครับ ก็คงประมาณนั้น นะครับ ได้เข้ามาอยู่ด้วยกันขอบคุณมากๆครับสองแดงขอบคุณมากครับ เรามีถึงสองแดงแล้วดวงหนุนกันก็ประมาณนั้นเลยนะ เขาเรียกอะไรอะคนเราโชคชะตาเนี่ยมันไม่ได้มาพร้อมๆกันหรอกถูกปะ โชคชะตาคนเรามันไม่ได้มาพร้อมๆกันหรอก บางคนณตอนนี้นะ สำหรับคนที่ท้ออยู่นะก็บอกว่า วันนี้เราอาจจะท้อวันนี้เราอาจจะ อยู่ในจุดที่ต่ำกว่าคนอื่นแต่ มันก็ไม่ได้ต่ำเสมอไป ผมบอกเลยนะมันไม่มีใครต่ำเสมอไปหรอกจริงๆพูดจากใจเลยนะ มันเพียงแค่จังหวะเวลาของคนเรามันไม่เท่ากันเวลาเดินเหมือนกันนาฬิกาเดินเท่ากันแต่จังหวะเวลาคนเรามันไม่เท่ากัน นะครับเมื่อโอกาสมาถึงคุณรอรับโอกาสแต่เพียงแต่ว่าคุณจะมัวแต่รอรับโอกาสอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หรอกนะครับบางทีเราต้องคว้าโอกาสด้วยบ้างบางทีเราต้อง กลับมานั่งทบทวนอะไรหลายๆอย่างบ้างว่าเอ้ยมันเป็นแบบไหน มาพลิกชีวิต ครับก็นะก็ใช่นะก็ใช่นะ ก็ใช่ครับ ซึ่ง <coughs> ผมบอกเลยว่า อย่างตัวผมเองแล้วกันผม ใครอยากอยู่สูงกว่าก็สูงไปที่เข็ม <laughs> เราก็จะฟาดฟันอย่างเดียวไม่เอาสิบายเอางี้ ถ้าจะพูดถึงเรื่องแบบนี้นะ ถ้าสำหรับตัวผมนะ ผมชอบอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนี้ดีกว่านะครับ อยู่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะอยู่แบบว่าเป็นตัวเองเป็นอยู่กับความจริงอยู่กับ สิ่งที่ท่านได้เห็นกันอยู่เนี่ยง่ายสุด ไม่ต้องมาปรุงแต่งไม่ต้องมา เขาเรียกอะไรอะเฟกไม่ต้องมาอะไรนะครับ ทุกอย่างอะมัน ทุกอย่างมันอยู่กับความเป็นจริงมันง่ายสุดแล้วมันทำให้ชีวิตดำเนินกันไปได้ง่ายๆอ่ะไม่ต้องมานั่งกลัวว่าไอ้นั่นจะเป็นอย่างนั้นกลัวว่าไอ้เรื่องนี้จะเกิดอย่างนี้กลัวว่าไอ้นั่นจะพูดเรื่องนั้นไอ้กลัวไอ้คนนั้นจะเอาความตรงนี้มาพูด